ที่กองอยู่นี่น้ำแดงนับพันแพ็คครับของเล่นรถบังคับวิทยุรถเล็กๆรถตักดินนี่ลูกบอลหนังนะ
เอาของกลับไป
แบบนี้ก็มีจักรยานขาไถนี่โหใหม่ๆเลย
ตอนที่เราเรียนเราไม่มีแบบนี้สิ่งของต่างๆที่เขามอบมาให้กับเจ้าสัวเฮงนะครับเราก็แบ่งปันสู่โรงเรียนนะครับ
เอามาให้กับนักเรียนให้น้องๆหนูๆจะได้มีโอกาสได้เล่นของเล่นกันอันนี้ก็ประทับใจนะ
ของ สถานีความเชื่อลงพื้นที่ร่วมเดินทางไปกับท่านอาจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณครับที่จังหวัดชัยนาทกับเส้นทางในการไปส่งมอบสิ่งดีๆนะครับก็คือของเล่นน้ำแดงน้ำดื่มที่นำมาถวายน้องกุมารทองเจ้าโสเองให้กับน้องๆเพื่อไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับมาถึงชัยนาทแล้วนะครับจุดแรกก็เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ตีปโรวัดดอนเนรมิต
คือหลวงปู่ตีก็เป็นครูบาอาจารย์ของผมไงที่ฤาษีเณรให้ความรักและเคารพมากก็วันนี้มีโอกาสมาเยือนสรรบุรีชัยนาทแล้วก็ต้องนิมนต์หลวงปู่มาด้วยก็คือมาร่วมกิจกรรมกัน
แจกด้วย อ๋อครับ ครับวันนี้เรามาที่หลวงปู่ตีก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวจะมีภารกิจหลังจากนี้ไปไหนฮะ
ก็ไปแจกของ
ที่
ที่โรงเรียนวัดสระไม้แดง
อยู่ในอำเภอสังขบุรี
ใช่
มีสิ่งของอะไรบ้างครับวันนี้ที่จะนำไป
ก็จะมีขนมน้ำแดงแล้วก็ของเล่นที่เขาเอามาให้เจ้าสัวเฮงแล้วก็บริจาคต่อไปคือของเรามันมีเยอะไงเก็บไว้ไม่มีประโยชน์ให้แผ่เมตตาไปมันจะมีประโยชน์กว่า
อีกหนึ่งกิจกรรมที่มูลนิธิพลังพุทธคุณนะครับโดยอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณกับสิ่งของมากมายหลากหลายที่มาแก้บนน้องกุมารทองเจ้าโสเฮงนั่นแหละทั้งน้ำแดงของเล่นขนมนมเนยจะถูกส่งผ่านมาที่นี่โรงเรียนวัดสระไม้แดง
ที่นี่คือโรงเรียนวัดสระไม้แดง ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรี
ครับ
จังหวัดชัยนาท เราเปิดสอนตั้งแต่อนุบาล 3 ขวบจนถึงป.6 มีจำนวนทั้งหมด
ครับ
50 กว่าคน กิจกรรมในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณท่านพระอาจารย์ฤาษีเนรนะคะ ท่านหลวงปู่ตีนะคะ วัดดอนเนรมิตที่ท่านมีเมตตามามอบให้ด้วยตนเอง ทางโรงเรียนก็จะเอาไปใช้ในการจัดกิจกรรม แล้วก็จะแจกเด็กที่เขามีความต้องการเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณสะพานบุญนะคะ ที่ลุงสวองนะคะ ท่านเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็ท่านเป็นชาวบ้านที่นี่ ท่านก็กลับมาตอบแทนบ้านเกิดของท่าน
เราก็เป็นเด็กที่นี่โตมาจากที่นี่ที่โรงเรียนวัดสัมแดงนี่เรียนก็เรียนที่นี่นะครับก็นึกถึงเนี่ยตอนที่เราเรียนเราไม่มีแบบนี้สิ่งของต่างๆที่เขามอบมาให้กับเจ้าสัวเฮงนะครับเราก็แบ่งปันสู่โรงเรียนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะที่มาร่วมบุญนะครับที่อาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณนะครับที่ได้นำสิ่งของต่างๆ และสิ่งดีๆนะครับที่มามอบให้กับน้องกุมารทองเจ้าโสเฮงและปู่ฤาษีพระเมธเราก็ส่งต่อจากน้องกุมารทองเจ้าโสเฮงสู่โรงเรียนชนบทตรงนี้ถือว่าได้บุญมากนะครับบุญส่งต่อนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญนะครับที่อาสมฤาษีเนรนะครับ
ที่กองอยู่นี่น้ำแดงนับพันแพ็คครับของเล่นรถบังคับวิทยุรถเล็กๆรถตักดินนี่ลูกบอลหนังนะ เอาของกลับไป แบบนี้ก็มีจักรยานขาไถนี่โหใหม่ๆเลยชุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะข้าวสารนะครับจำนวนหนึ่งด้วยนะครับถูกส่งผ่านมาให้น้องๆหนูๆที่โรงเรียนนอกพื้นที่แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่อยุธยานะเรามาชัยนาทแล้วนะครับ
วันนี้ก็มาโรงเรียนวัดสระไม้แดงนะนำข้าวของทั้งขนมข้าวสารน้ำแดงแล้วก็ของเล่นเอามาให้กับนักเรียนให้น้องๆหนูๆที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดสระไม้แดงจะได้มีโอกาสได้เล่นของเล่นกันอันนี้ก็ประทับใจนะ
ของ เป็นของเล่นที่เป็นการแก้บนจากน้องกุมารทองเจ้าสัว
ใช่ คือเอาว่าก็พูดง่ายๆก็แก้บนนั่นแหละนะ
ครับครับ
คือเอามาให้น้องเจ้าโสเฮงเราก็เอามาต่อ
ครับ
บริจาคต่อ
ครับ
ให้มีประโยชน์ต่อไป
ช่วงเวลาแห่งความสงบสุข <laughs> หรือเปล่า เรียกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขอันนี้คุณครูให้น้องๆได้เลือกสิ่งของด้วยตัวของน้องๆเองนะครับก็นี่แหละชุลมุนนะตามภาษาเด็กๆเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆนะของเด็กๆนะครับ
ของเด็กเล่นเนี่ยถ้าเด็กอ่ะเขาก็จะมีความจำเป็นในเรื่องของว่าเขาจะต้องเล่นแต่ในความจำเป็นของผู้ปกครองคือต้องไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งกับการดำรงชีวิตประจำวันในการนี้ที่ได้มาก็คือเขาจะได้เล่นของเล่นครบทุกคนค่ะ
ทำไร่ทำนากัน
ครับครับครับ
อย่างน้อยก็ไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ลูกหลานอย่างนี้หรอก อย่างน้อยๆก็จะเล็กๆน้อยๆได้โอ้โหคันเบ้อเริ่มขอบคุณท่านฤาษีเณรหลวงปู่ตีด้วยนะคะ
ครับ
ได้ประโยชน์กับหมู่บ้านทุกอย่างเลย เพราะว่าเด็กที่ขาดแคลนมันเยอะ ขอขอบคุณท่านเจ้าสัวที่ใจดีที่เอาของมาแจก เห็นของเล่นก็ดีใจ ของกินก็กินอิ่ม
ของที่ท่านมาบริจาคเนี่ยเป็นประโยชน์แก่สาธารณะเป็นประโยชน์แก่น้องๆหนูๆนี่แหละคือที่เราอยากให้มันเป็นก็แบบนี้แหละเนี่ยคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น